มท.1 เปิดศูนย์ป้องกันอุบัติเหตุช่วงปีใหม่ ปีนี้ไม่ตั้งเป้า "ตาย-เจ็บ" เน้นคุมเข้มเมาไม่ขับ วันนี้เวลา 14:30 น. พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อบูรณาการทุกภาคส่วนสร้างความปลอดภัยในการเดินทางทุกรูปแบบ ระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2557 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2558 ควบคู่กับการรณรงค์สร้างจิตสำนึกความปลอดภัยทางถนน ภายใต้แนวคิดมอบสุขทั่วไทย สัญจรปีใหม่ปลอดภัยทุกคน พร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่มุ่งเน้นมาตรการ 3 ด้าน ประกอบด้วยการบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด ควบคุมการเข้าถึงการดื่ม และการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงอุบัติเหตุ พลเอกอนุพงษ์กล่าวว่าจากสถิติการเกิดอุบัติเหตุ และการสูญเสียส่วนใหญ่เกิดจากถนนสายรอง ส่วนยานพาหนะเกิดจากรถจักรยานยนต์และผู้ขับขี่ที่ดื่มสุรา จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ในชุมชน อาทิกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้ดูแลคนในชุมชน ไม่ให้ขับรถหลังการดื่มสุรา และประสานสถานที่ราชการหรือหน่วยงานเอกชนให้เป็นจุดพักรถ ซึ่งปีใหม่นี้จะไม่มีการเปรียบเทียบสถิติการเกิดอุบัติเหตุ หรือตั้งเป้าใดๆ เพราะทุกชีวิตมีค่า ไม่อยากให้เปรียบเทียบ และไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย พร้อมกันนี้ยังฝากถึงประชาชนทุกคนให้ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคม อย่าประมาท ขอรณรงค์ให้ประชาชนหันมาสวดมนต์ปีใหม่แทนการดื่มสุรา